มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มก้อนที่ต้องการให้เกิดการเลือกตั้ง เป็นต้นว่าในส่วนของกลุ่มสมาคมรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวานนี้สี่โมงเย็น ออกมาเรียกร้องต่อต้านการรัฐประหารบริเวณหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ด หรือว่าราบสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ โดยยืนยันเนี่ยนะครับว่าจะต้องไม่สร้างเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความรุนแรงสองประชาชนจะติดตามสถานการณ์ผ่านสื่อต่างๆและสาม
ทันทีที่เกิดการรัฐประหารให้มารวมกันที่เวทีต่อต้านบริเวณหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถนนพหลโยธินและสี่ประสานความร่วมมือกับกลุ่มต่างๆค่ะ
ขณะที่อาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แกนนำของกลุ่มสมาคมรัฐศาสตร์บอกนะครับว่าต้องการแสดงจุดยืนปกป้องประชาธิปไตย เป็นกิจกรรมร่วมกันดื่มน้ำพิพักษ์น้ำพิทักษ์รัฐธรรมนูญ โดยที่ระบุว่าการแก้ไขปัญหาการเมืองนั้นมักจะไปรัฐประหารทุกครั้งพวกเราไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารและไม่เห็นด้วยที่ทหารจะเข้ามามีบทบาทเกินหน้าที่ การเลือกตั้งอาจจะไม่ใช่เครื่องการันตีว่าจะได้คนดีแต่การเลือกตั้งทำให้คนหลายกลุ่มได้แสดงความเห็นทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะ
วันนี้ รั้วของกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ต้องโปร่ง ต้องให้ประชาชนตรวจสอบได้ ต้องให้ประชาชนเห็น นี่คือความดีงามของการเลือกตั้ง นี่คือความดีงามของระบอบประชาธิปไตย การเลือกตั้ง ไม่ใช่เครื่องมือการันตีหรอกครับว่าท่านจะได้คนดี แต่การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือที่ทำให้สังคมซึ่งมันมีความแตกต่างหลากหลายคิดเห็นต่างกันมันอยู่ร่วมกันได้ มิใช่มาผูกขาดความถูกต้องบอกว่านี่คือความถูกนี่คือความถูกนี่คือความถูกแต่ไม่เคยคิดแม้แต่จะถามพวกเราว่าพวกเราเห็นด้วยหรือไม่พวกเราเอาด้วยหรือไม่ พวกเรามีตัวตน นักวิชาการหลายคนบอกว่า ประชาธิปไตยในประเทศไทย ประชาชนมีอำนาจแค่ในคูหาสามวินาที คำถามคือว่า สามวินาทีเนี่ยท่านจะปล้นเอาอำนาจเราไปอีกเหรอ ท่านเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นพี่น้องสองกุมภาเดินหน้าสู่การ เลือก เราจะไม่ยอมให้ใครก็ตามมาขโมยหรือมาปล้นอำนาจของพวกเราไปอีกแล้วใช่ไหมครับ